สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับตั้มจะไปรีวิวครับเจ้ากระบะที่ขายที่ดีที่สุดนะตอนนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็อยู่กันที่ช่อง WormFord นะครับแล้วอยู่ที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้านั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ตั้มจะไปรีวิวเจ้าคันนี้เลยครับเจ้า Ford Ranger XLS นั่นเองนะครับคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดนะตอนนี้เพราะจากราคาปกติเนี่ยเก้าแสนกว่าบาทเนี่ยลดเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองและที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งด้วยซึ่งอันนี้ก็บอกไว้เลยว่าในส่วนชุดแต่งเราสามารถ add-on เพิ่มเติมได้หรือไม่สามารถเอาส่วนรถเนี่ยมาแต่งได้โดยที่ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินแต่งเลยก็ได้ครับผม และคันนี้นะครับแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับสำหรับเจ้าตัว XLS คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัวชุด Y นะครับซึ่งตัวข้อดีของชุด Y เนี่ยคือเราไม่ต้องถอดตัวกระจังหน้าหรือว่ากันชนหน้าออกนะครับเราสามารถใส่ครอบตัวเดิมไปได้เลยทำให้อะไรเราไม่ต้องตัดต่อหรือว่าไม่ต้องแกะตัวรถให้เสียหายนั่นเองเมื่อเราเบื่อเนี่ยเราสามารถถอดออกมาได้ครับทำให้ตัวรถอ่ะก็ยังคงสภาพตัวเดิมๆนะครับมีความสวยงามเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมอันดับแรกก็ในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับก็เป็นกระจังหน้า FORD ครับผมซึ่งอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นไฟสามจุดนะครับเป็นไฟสีส้มนะครับอันนี้เราสามารถเลือกได้นะว่าอยากใช้สีส้มหรือสีขาวเนี่ยสามารถ request ได้เลยครับแล้วก็ติดในส่วนของตัวกระจัง R ตัวกระดิ่งคำว่า Ranger นะครับอันนี้ทำสีได้นะครับเผื่อว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้สีเป็นสีขาวตัวรถสีดำเงาดำด้านหรืออยากตัดสีอะไรเนี่ยเราสามารถทำให้คุณลูกค้าได้นั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่ตั้มบอกในส่วนของตัวกันชนหน้าตัวนี้ชุด Y เนี่ยอารมณ์ character ก็คล้ายๆกับตัว Raptor เนี่ยแหละครับแต่ว่ามันไม่ต้องถอดกันชนหน้าเดิมครับก็คือสวมหรือครอบเข้าไปเลยครับทำให้อะไรก็คือไม่ต้องถอดของตัวกันชนเดิมรถนะครับเบื่อเราสามารถถอดออกได้โดยที่ตัวสีรถหรือว่าตัวรถไม่เสียหายนั่นเองนะครับผมแล้วก็เพิ่มเรื่องของมิติความสวยงามด้วยพอมันเป็นสีดำด้านเนี่ยการดูแลรักษาจะง่ายครับตัดกับตัวสีขาวตัวรถเนี่ยก็บอกเลยว่าให้ความสวยงามที่ดีเลยแล้วก็ให้ความโดดเด่นนั่นเองนะครับผมถัดมาเราไปชมกันต่อด้านข้างครับด้านข้างนี้ครับตัวคิ้วล้อก็เป็นคิ้วล้อของตัว Raptor นั่นเองก็คือจะให้เข้ากับตัวชุด Y นั่นเองครับผมในส่วนของตัวคิ้วล้อขนาดอยู่ที่ประมาณสี่นิ้วนะครับเพื่อรัดคู่กับยางเลยซึ่งอันเนี้ยเราเปลี่ยนแม็กมาเป็นแม็กขอบสิบแปดครับรัดด้วยยาง เอ ที ครับซึ่งอันนี้เราจะเน้นเรื่องของความเป็นออฟโรดครับในส่วนของตัวยางเนี่ยจะได้ดอกที่หนาขึ้นแล้วก็แก้มยางที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองทำให้การขับขี่เนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวยาง เอ ที เนี่ยก็อาจจะมีเสียงดังมากวนใจนิดนึงนะครับผมแต่แลกไปด้วยกับ performance ของตัวยางขับขี่ได้หลากหลายขึ้นก็ตั้มมองว่าคุ้มครับผม ถัดมาเราก็ไปชมกันต่อนะครับในส่วนด้านข้างครับอันนี้ลูกอันนี้ลูกค้าติดตั้งเป็นส่วนของตัวราวหลังคามานะครับแต่ว่าในส่วนของตัวราวหลังคาเนี่ยจะใช้งานจริงไม่ได้นะก็คือจะเน้นเรื่องของความสวยงามอย่างเดียวฉะนั้นแล้วครับระมัดระวังในการใช้งานนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถรับน้ำหนักได้จริงนั่นเองนะครับแล้วก็ติดตัวคิ้วมาครับซึ่งตัวนี้เป็นคิ้ว Ranger ครับก็จะเป็นตรงรุ่นของเขาเลยนะครับมีเขียนคำว่า Ranger ตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ถัดมาด้านข้างนะครับเราใส่เป็นตัวนี้ครับเป็นตัวเบ้ามือจับกันรอยมาครับเพื่อป้องกันในส่วนของตัวเครื่องประดับหรือว่าตอนเราเปิดปิดประตูรถเนี่ยตัวรถจะไม่เกิดร่องรอยหรือว่าริ้วรอยนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านล่างเรามีการใส่ตัวสติกเกอร์เข้ามาครับ ซึ่งอันเนี้ยเราเล่นลายเป็นคำว่า Ranger ครับ ก็คือเพิ่มความโดดเด่น เพิ่มมิติให้ตัวรถนั่นเองครับ แต่ถ้าลูกค้าเนี่ยอยากได้ลายอื่นๆเนี่ยสามารถให้ตั้ม create ได้นะครับ ซึ่งเรามีลายสติกเกอร์เนี่ยให้เลือกไปกว่าร้อยลายเลยครับผม อยากทำสีอะไรอยากทำลายแบบไหนเนี่ยก็คือสามารถปรึกษากับตั้มได้นั่นเองนะครับ ถัดมาแล้วก็ชมกันต่อนะครับในส่วนด้านหลัง อันนี้ลูกค้าติดตั้งเป็นส่วนของตัว roll bar จากค่าย Outlander ครับ ซึ่งตัว roll bar เนี่ยจะเน้นเรื่องของความเรียบครับ แล้วก็ใช้งานได้จริง ที่สำคัญนะครับในส่วนของงาน fitting ต่างๆเนี่ย อันนี้ไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับ ก็คือตัวรถ liner ของ Ford เนี่ยจะมีตัวเบ้าตัวรูครับสำหรับติดตั้งครับ ซึ่งอันนี้พอเราซื้อตรงรุ่นเนี่ยเราสามารถติดตั้งกับตัว liner ได้เลยทำให้เราไม่ต้องเจาะให้เสียตัวรถนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีสติกเกอร์ครับติดคำว่า Raptor ครับก็คือเพิ่มมิติเพิ่มความสวยงามนั่นเองครับ แล้วก็ด้านหลังเราใส่ตัวครอบไฟนะครับเพื่อเพิ่มมิติตัวรถแล้วก็เพิ่มความเข้มให้ตัวรถนั่นเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนด้านหลังนะครับ สิ่งที่เราเพิ่มเติมมาอย่างหนึ่งคืออะคริลิกคำว่า Ranger ครับ เพราะว่าเดิมเนี่ยของตัวรถเนี่ยไอตัวคำว่า Ranger มันจะเป็นสีขาว ซึ่งมันจะมองไม่แทบไม่เห็นเลยครับ พอเราใส่คำว่า Ranger เข้าไปเนี่ยก็จะเพิ่มความสวยงามขึ้นครับ แล้วก็ตัดตัวรถให้มีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของ XLS เนี่ยก็คือจะมาพร้อมกับตัวกล้องหลังนะครับ ซึ่ง sync เข้ากับจอกลางนั่นเองนะครับผม ในส่วนในส่วนของตัวสเปครถเนี่ยก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ ให้กำลังสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับตัวเกียร์อัตโนมัติหก speed ครับทำให้มันเป็นรถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ครับ ที่ราคาแทบจะถูกที่สุดในท้องตลาดเลยครับผม และยังมาพร้อมกับชุดแต่งหล่อๆด้วยนะครับผม หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจกระบะแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ หรือว่าอยากตัดแต่งแบบไหนอยากใส่ชุดเหล็ก หรืออยากจะใส่ชุดอะไรเนี่ยสามารถปรึกษากับตั้มได้เลยครับ สามารถโทรที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ แปด หก เก้า หนึ่ง ศูนย์ หรือมาเจอกับตั้มที่ Ford อาร์ เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้านะครับ อย่าลืมกดใช้กดกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ตั้มทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ